ไม่ก็เราเขาไปขาย30ไง อันใหญ่นะ อ๋อนี่เราก็ต้อง อ๋อนี่ก็ลดลง3 บาท ขวดละ
น้ำมันจะเติมไม่นาน300น่ะ
นี่คือกระจายเงินบ้างก็ได้เนาะเกินไปแล้ว
ไม่ได้หรอก
สวัสดีครับ นี่ฮะเจ๊บ้านละลูน เรา YouTube เนาะเอาอะไรครับ อยู่ร้านหมูแต่สั่งข้าวมันจะได้บ่ สั่งแล้วเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับ กับร้านคนินทรฟู้ดครับสาขาสุรินทร์ครับโดย CP วันนี้พวกเรา ก็เช่นเคยครับอัปเดตช่วงเช้าอีกรอบหนึ่งครับ อยากให้เห็นบรรยากาศช่วงเช้า กับน้องๆครับ เมื่อคืนน่าจะไม่มีอะไรน่าจะน่าบูดน่าจะไม่มีอะไรน่าจะจบไปด้วยดีฮะ น้องพวกเราครับตรงนี้ฮะ เมื่อคืนน่าจะ
ถ้าเราจะขายเท่าไหร่เหมือนตอนนั้น
45 40ขายได้ในเมืองมันขายไม่ได้หรอก
เอาน้ำมันเพราะว่า
พี่ไม่เอาขวดเล็กไปนะขวดเล็กมันขายง่าย
คนเล็กเท่าไหร่อ่ะ
23 บาท ส่ง23นี่หรือยัง เอามันไม่ได้กำไรต้องขายได้บาทเดียวมันมาแพง
ว่องว่องว่อง ไม่ว่องอ่ะ
ว่องไวว่องไว มาอีกคันหนึ่งครับรถขนส่งของพวกเราครับ ของเบทาโกรครับผม ห้อยห้อยห้อย ของพวกเราก็รับสินค้ามาเท่าไหร่ ทุกบริษัทครับ เบทาโกร CP ไทยฟู้ดสหฟาร์มครับไทยเบฟครับ พวกเรารับมาทุกยี่ห้อแหลมทองครับ สินค้าตรงไหนที่ถูกที่สามารถจะเอามา ขายแล้วก็ให้บริการลูกค้าเราได้เรา เนี่ยฮะจะรับมาครับเพื่อ ทำราคาให้ถูกลงนะครับเนาะ อันนี้เจ๊ก็ มาใช้บริการขอบคุณเจ๊มากๆครับเจ๊ไม่อยากออกสื่อครับแล้ว ขอบคุณเจ๊มากๆเลยYouTube ช่องเราก็มีคนดูเป็นแสนครับเนาะ เจ๊บ้านละลูนนะฮะ คนดูเป็นแสนครับแสนสาหัสครับเนาะนี่ไต่เต้าไปอันนี้น้องๆกำลังหั่นอะไรเนาะหั่นอะไรครับ หั่นเครื่องในครับรู้แล้วเนาะแต่ว่าเราถามนั่นแหละ หั่นเครื่องในเพราะว่าพวกเราหั่นด้วยเองครับให้เห็นความสะอาดครับผมเนาะ บางคนไม่เคยเห็นเรื่องการหั่นเครื่องในถ้าไปดูที่โรงงานอะไรโอ้จะดูไม่น่าหั่นไม่น่ารักเนาะอันนี้คนสวยหั่นอีกต่างหากครับ ก็เลยดูดีหน่อยเนาะ พูดสวยยิ้มปั๊บเนาะอันนี้คนเราเนาะต้องยอน้องๆหน่อย อะไรครับเก็บไว้ยื่นตอนหลังกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ยินดีให้บริการเจ๊บาลาลูนครับถือว่าเจ๊คนสวยแต่ผัวก็ด่าครับเจ๊เฉยพอแล้วเนาะ ไอพี่ ใส่เบิ้ง พี่ต้มหมูมา อันนี้ครับสินค้าของเบทาโกรมาครับโดยคนส่งรูปหล่อครับ อาจจะหยุดวันไหนเนี่ย
วันนี้วันสุดท้าย
บอกแล้วจะไปอยู่ไหนทีนี้ เดี๋ยวพี่เอาขอเบอร์ไว้ด้วยเลยพี่จะไปเปิดร้านนางรองเลย จะได้ไป รู้จักคนนางรองเนาะ ร้านพี่ก็ไปฝึกงานอยู่นางรองเอง ไปวันนี้แหละ จะได้ฝากเองดูแลนะร้านสาว เอาเรื่องจริง เต็มเปี้ยครับวันนี้สินค้าเราสั่งมาครับ ปริมาณการสั่งก็น่าจะอยู่ที่แสนกว่าบาทครับวันนี้ นี่ฮะ คั่วตับด้วยปะ
โคตรตับเลย
มันขายได้ปะคั่วตับเนี่ยคือสั่งดีเดียว
10 โล
ลองต้องแช่ฟิตดีๆตุ้มเด้อจะได้บอกลูกค้าไว้เพราะ นี่ฮะ สินค้าของเบทาโกรครับสะอาดสะอาดครับ วันนี้น้องจาก อำลา สุรินทร์นะครับไปอยู่นางรองเช่นเคยเนาะจะอยู่ที่เดิมนางรอง ก็จะขอเบอร์น้องครับว่าเราจะไปเปิดสาขาที่นางรองครับคนินทรฟู้ด โดย CP จะไปอยู่ที่นางรองครับ นี่ครับพูดต่อหน้าเบทาโกรเลย นี่ฮะ ดูห้องนี้ของเราครับสะอาดสะอ้านครับห้องนี้ก็จะเปิดเป็น อีก เนาะอีกธุรกิจหนึ่งครับตรงนี้ครับพวกเราก็เพิ่งย้ายของออกให้ทำความสะอาดครับสวยงามตรงนี้เนาะ เราอยู่ใกล้ตลาดสดเราทำอะไรก็ได้เนาะ กระดูกวะ นี่ฮะ เอาละคันนี้จะวิ่งอะไร
เอาไป ถอดตู้ออกครับ
เอ้าตู้ออกทำไม
ใส่กระบะคืน
กระบะอยู่ไหนล่ะ
กระบะไม่มีแต่จะขายแล้วจะหาซื้อกระบะ
จะขายเท่าไหร่
70ครับ
70,000ก็ซื้อรถดีกว่ามั้ง
เลือดได้5 โล
อาจจะเลิกวิ่งเลยนะ
เลิกวิ่งเลย
นี่ฮะเลือดสดของเบทาโกรครับเป็นเลือดที่ไม่ผสมน้ำครับเลือดที่มาจากโรงงานเลยถือว่า สวยสะอาดครับสุดยอดมากครับเลือดของเบทาโกรอันนั้นอะไร ปลาดุกก็มีครับเบทาโกรนี่มีทุกอย่างครับตั้งแต่หมูไก่ปลาไส้กรอกก็มีโอ้โหผลิตภัณฑ์ของเบทาโกรถือว่ามีคุณภาพเนาะ
ไส้กรอกก็มี
เดี๋ยวเพิ่งไปเอาเบอร์โทรให้พี่หน่อยเขียนเบอร์โทรให้พี่หน่อย เขียนชื่อด้วยเด้อ เดี๋ยวขอเบอร์น้องไว้ครับว่าเราจะไปเปิดสาขาที่นางรองครับ จะได้มีพรรคมีพวก มีทีมงานฮะ นี่ฮะสินค้าเบทาโกรครับมาพวกเราก็เช็คสต็อกเช็คสินค้าครับ สินค้าพวกเราลงวันละเป็นแสนเลยครับขายดีมากๆครับ นี่ฮะ ของเราใส่กันเปื้อน CP ก็จริงฮะ แต่สินค้าของเรามีทุกขนาดทุกยี่ห้อครับโอ้โหนี่ฮะขวดตับเบทาโกร ถือว่าสุดๆแล้วครับ ชื่ออะไร
ตีครับ
ชื่อตีเนาะพี่สุรัตน์เด้อ
ครับผม
แม่พี่จะโทรหายังอยู่ในนางรองเลยนะ
ครับ
มีตัวห้องว่างที่ไหนไหมวะ
มีแบบเยอะเลย
ใช่ไหม
ใช่ครับถ้าเป็นแบบแอร์ประมาณแต่แอร์ประมาณ2,000 กว่าบาท ถ้าเป็นห้องธรรมดาก็1,000 กว่าบาท
เดี๋ยวพี่ไปหาเองนี่ปิดประตูนี่
เดี๋ยวเอาของไปลงหนึ่ง
เอาไม่เปิดไปงี้นะ
เดี๋ยวถือไปครับ
โอ้ยนึกว่าจะเปิดไปปิดไปงี้ เนี่ยได้เบอร์น้องมาแล้วน้องตีครับ ขนส่งนางรองวันนี้เป็นวันสุดท้ายครับที่วิ่งให้เบทาโกรสุรินทร์ครับผมเนาะ ก็จะย้ายกลับไปทำงานที่นางรองคืน ก็ถือว่าเราได้ connection ครับเนาะ ได้เพื่อนได้ฝูงได้ คนรู้จักครับ เผื่อเราได้มีโอกาสไปเปิด การค้าหรือทำการค้าที่นางรองเราก็จะได้มี คนรู้จักครับ นี่ฮะ พวกเราก็จะนำเสนอช่วงเช้าอย่างนี้นะครับให้เห็นเรื่องของการ รับสินค้าเรื่องของการผลิตสินค้าหรือว่านี่ฮะตกแต่ง สินค้าอย่างเช่นว่า สินค้าที่มาก็คือ อย่างความต้องการของลูกค้าอย่าง เครื่องในเนาะเครื่องในเราสั่งมาเป็นแบบนี้เลยแล้วก็หั่นให้เลยฮะซอยให้ฮะ น้องๆชอบซอยอยู่แล้วน้องซอยให้สวยๆครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่บอกน้องได้เลยน้องจัดให้ครับ ถือมีดก็อย่าไปพูดอะไรให้เขาโมโหแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่ว่ากันนะครับเนาะ FC ท่านใดที่เข้ามาชมก็ อยากได้เบอร์โทรน้องก็เข้ามาเองนะครับเนาะมาคุยเอาเอง ผมไม่มีสิทธิ์นำเสนอครับ
โฆษณาเป็นลูกน้องเลยเฮียนะ
ฮะ
โฆษณาเป็นลูกน้องเลย
นอเผื่อ FC ท่านใดอยากเจออยากชมพวกเรา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจน้องสองคนครับน้องวิน้องวาครับกับทีมงานเสียสรัตโอ้ยขอโทษครับ ช่องผิดครับจับช่องหมูไก่โดย CP ของคนินทรฟู้ดสาขาสุรินทร์ครับสาขาใหญ่ของพวกเราเนาะ พวกเราก็วันนี้มาอัปเดต เรื่อยๆครับพยายามลงให้เยอะที่สุดครับเนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบที่เท่านี้นะครับจบไปกับน้องๆครับ น่ารักน่ารักทุกคนสวัสดีครับ